ว่าแต่แดดออกมื้อนี้พี่น้องเนาะอีแม่กับพาลงมือเกี่ยวข้าวเลย สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้า อีแม่พาลงมาเกี่ยวข้าว
สบายดีจ้า
อันนี้สิเป็นรอบสุดท้ายแบบแท้ทู
ข้าวมันวิทย์พ้นเลยเขาว่าพ้นวันที่สี่ที่หามือฮื้อนี่ก็ฮื้อ
ข้าวที่เฮาเกี่ยวนี่มันสิเป็นข้าวเจ้าเนาะทุกคนเป็นข้าวสวยนะแม่
ข้าวหอมมะลินะจ๊ะ
ข้าวเจ้าหอมมะลิเนาะ ก็คืออีแม่เราสิพาใส่ทุกๆปีเลยปีละสี่หาให้ใส่บ่หลายดอกใส่พอได้กิน กลุ่มปากเจ้าของแล้วว่าสิเนาะ นี่ ข้าวเหนียวแน่ข้าวเจ้านำเพราะว่าบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดข้าวผัดบ่หรือว่าผัดกะเพรานั่นนี่ก็เฮาก็กินกับข้าวเจ้าเนาะนี่ ก็ใส่เอาพี่น้องหมากข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนี่มันก็ต่างกันเด้
คืองามดีเถอะหมอ
งามเป็นบางเหงา เนาะนี่เด้
สงสัยงามกล่องขี้ควาย
อือฮึ มาเด้อเกี่ยวข้าวเนาะ มื้อนี้ก็ทีมเกี่ยวข้าวก็สิแบ่งออกเป็นสองสามทีมพู้นแหละเนาะทีมหนึ่งก็อยู่หน้าปะแพงเพราะว่าเพิ่นน่ะเกี่ยวข้าวเหนียว แล้วก็ทีมหนึ่งก็สิอยู่หน้าสวรรค์นี่แหละ เนาะอีกทีมหนึ่งอยู่หน้าปะแหล่มัดข้าวคนข้าว
ทิศถ่ายของปีได้บ้านี้ เกี่ยวกันได้
ข้าวเจ้านี่ก็มันมีของสวอนแน่เนาะแล้วก็ของสวรรค์แน่แต่ว่าของสวอนน่ะบ่ทันได้สุกปานใดแต่อีแม่น่ะบอกว่าซ้ำนี่มันพอดีแล้วเพิ่นก็เลยอยากเกี่ยว
แต่คันได้ชุกจ้ะ ข้าวมีคนขาพ้นมันสิลบ
ตั้งไว้ก่อน นี่แหละ
มันสิก้อย
คนเกี่ยวข้าวเฮามื้อนี้กะ อีพ่ออีแม่แล้วก็สวรรค์แล้วก็น้องเหมย นี่ อ๋อ
สบายดี ยกรางวัลน้องดีเด่นนะคะเดี๋ยวนี้
<laughs> รางวัลดีเด่นแห่งปีเหรอ อยากได้รางวงรางวัลตั้งไว้ก่อนเด้อ
เกี่ยวยาวได้พอภาคเอา มันบาง
เกี่ยวหักต่อเพื่องพี่น้อง
มันใส่ได้จ้ะ
เพราะว่าให้หน้ามันเปียกน้ำแม่เขาเห็น
นี่นะ
บ่แม่น
กบหุบปะ
คิดว่ากบบ่แม่นซ้ำ คิดว่าลังกบนะคือคือ
กุ้งเลยเหนื่อยออกกับเขามัน
ใช่ หอบสุดท้ายนี่นะสิพาดเอาพี่น้องสิตีเอา บ่ได้ปั้น เป็นยังคือบ่ปั้น
ต้องไปกด อืมโอ้ยตัวเพื่อนกับเตี้ยระบาดนี่เขาจะไปจุ่มน้ำบ่
เตี้ยแล้วจะบอกให้เกี่ยวยาวๆ
เอ้าก็พอตัวสิอันนี้ก็บ่ยาวปานใดเฮ้ย กายขอลงหน่อยนึง
บดติโกะ หน้าหาให้พี่น้องหาให้บ่แม่
แล้ว
หาหกให้ปุ๊
อืมหาหกเจ็ดให้เนาะ
หาหกเจ็ดให้หน่อยปุ๊ดิ
อันนี้เครื่องหนึ่ง เครื่องให้ บัดมาเกี่ยวกับลายให้บัด แต่มาหาให้บัดแล้วมาเกี่ยวคือ แล้วก็จะบ่ได้ข้าวเหนียวหลายเด้อ แบบที่บ้านหากัดเขากัดน้ำ ลูกกระตุ้นจะฟัง
ปาดโถเข่ากับคนนะก็จนจากซ้ำกันพี่เรามายืนทางฝั่งนะ จนเราเพียงคอ
ทำเจ้าคุณ
มันงามแต่ว่างามแต่แถวทางขอกขอกมันทางกลางผัดบ่อยากอันนั้นปานใด พอพอดีถ่วมหัวเขาเลยเขาลงไปนะ
<laughs> พอดีเออพอดีบ่แพบ่แทงตาเลยเอื้อย
ที่ขึ้นถึงวานคุย
พอดีหมุนหมุนไปเลย
เดี๋ยวแซงเบิ่งน้องเมยเกี่ยวข้าวเด้อทุกคนนี่ คิดว่าบ่ได้เอาเกี่ยวมาได้คิดว่าเอาเกี่ยวอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อ
เกี่ยวอยู่ทางใด
อ๋อเออเออ โอ้เราเหยียบหมดแล้วเราจะปลูกยังไง ไม่ได้ให้ เสียงตัวสอง สี่ ยังบ่ครบ
เบาเบาเขาอันนี้
ให้วันไรเลย
ปาดโถ
แค่นี้แล้วเวลาเอาลง
ฮะ เกี่ยวคือจังว่าก่อบริง่าย สองอันเต็มกำเลย
เกี่ยวไปเครื่องให้ยังบ่เต็มกลางเลยให้นั่นนะ อีกมา เหยียบค่ะ
เหยียบขึ้นอ่ะ อีร้อยทางอันนี้มันน่ะ เหงามันเอาบ่ต้องเอามาผาดใส่
จ้ะ
เอาแต่หมากมันมาประกายในนี่ ความจริงแล้วมันต้องหักวางหนาๆนี่แคมคัน
อืมทางนี้มันงามจัง หาก็คัดไหม
หักเลาะคันจ้ะ
ก็เพื่อมันสูงอ่ะ
เพียงคอข่อยเลย
เมื่อวานน่ะก็ไปเบ็ดดู เก็บเขาแหละ
ไปขึ้นทางคันหัวนี่
เอาปกมาแล้วนี่
เอาของเดียวไปเหอะ
หมอก็มองข้างมือบ่คอยค่ะ
มาดูเกี่ยวกัน ตอดลำตัวพึ่งหน่อย ลำมันไปไปอยู่นอกพี่เดี๋ยวเอาแต่หมากมันขาดมันเป็นหัก
เอาแบบเกี่ยวสูงๆเยอะ
เหลือคือเหลือให้
เลย ไวเนาะ ไว
ไว้นั่นแหละ
เกี่ยวเขาอันนี้มันไว
เพื่อที่จะกลับนึ่งนะว่าไปหอดไปได้ ไว้คือบ่ฮอดคัน
โอ้มันก็ไวกว่าเขาเหนียว เจ็ดทอดเลยนะ เจ็ดทอดนะหอดเลย บ่ได้ไปทอด ผมก็รู้ว่า แล้วแต่ละมืออยากฮักน้ำ
หักละซองอันนั้นก็ได้ไหม หักไปซองลำก็ได้
เป็นไง
ซองแถวนะกระพาดแต่หมากหักหางมันกระทาง
หางมันยาวโผดมันไปซอยกับตัวอื่นมันจะตักเท ตำโคตรวะ อ้าตรงนี้นะ เต็มกำ เอามันแน่ โอ้ยโยโย่
เกี่ยวนอกเลยสิตบรางวัลให้ยังงามเลย
รางวัลน้องดีเด่นเห็นบ่
อืม
นี่เอามาซอยได้ไง
<laughs> บ่ซอยนะของเพิ่นก็ยังคือกัน ของเพิ่นก็ยังเคี้ยวเต็มอยู่คือกัน เออเพิ่นสิบ่ซอยหรือมากติ <laughs> พุ่นแหละ ประมาณมื้อแลงก็บ่ส่งแล้วดอก เอาไว้เกี่ยวจักสามมื้อนี่แม่ โอเคทุกคนเดี๋ยวซันสิลงไปหาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเบิ่งในแม่สวรรค์หอดคันหน้าเลยผู้ เบิ่ง
ต้องบ่ได้แม่น
นี่ อีพ่อก็สิหอดละลอยเบิ่งเฮาติ ยังหลายแฮง <laughs> ขี้ลอยขนาดช่องไอ้น้องนี่ โอเคไปแหละจังใดก็ขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นี่เด้อจ้าเนาะไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อ นี่แหละให้หน้าก็ยังซ้ำนี่แหละ อันแต่ลุ่มอีเมลลงไปในหันเนาะ แล้วก็มาสองสามไห้ในนี่นี่
ในนาก็ยัง ซ้ำเก่า